ช่อง 5 วาไรตี้ และมาถึงช่วง Top CEO ออนไลน์ค่ะ ทุกวันนี้นะคะ ธุรกิจออนไลน์ไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไป แต่กลายเป็นทางรอด ซึ่งวันนี้เราจะพูดคุยกับ Top CEO ที่จะนำเรื่องราวความสำเร็จมาส่งต่อกัน เคล็ดลับความรวย เคล็ดลับความรอดของแต่ละคนคืออะไร ไปพบกับเขาได้เลยค่ะ ช่วง Top CEO ออนไลน์ของรายการช่อง 5 วาไรตี้วันนี้นะคะ ดิฉันพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับแขกรับเชิญท่านหนึ่งค่ะ คนมีฝันที่ลงมือทำจนเห็นผลจริงนะคะ บนแพลตฟอร์มที่กำลังเปิดกว้างสำหรับคนมีฝันทุกๆ คนให้ก้าวเข้าไปสู่โลกของความสำเร็จ นั่นคือแพลตฟอร์มออนไลน์ค่ะ วันนี้เขานั่งอยู่กับดิฉันแล้วนะคะ คุณณัฐศินี ณพัชยาภาหรือว่าพี่ต้องรักสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้องเท้าความให้คุณผู้ชมฟังสักนิดนึงนะคะ พี่ต้องรักเนี่ยจริงๆ ก่อนที่จะเข้ามาทำธุรกิจออนไลน์ พี่ต้องรักเป็นพนักงานประจำทำงานธนาคารถูกไหมคะ แล้วหลังจากนั้นก็มีความฝันเหมือนกับใครหลายๆคนเนี่ยแหละคุณผู้ชมคะที่อยากจะทำร้านกาแฟ เพราะว่ากลิ่นกาแฟก็เป็นกลิ่นที่ผู้คนทั่วโลกหลงรักใช่ไหมคะ
ใช่เลย
ไหนเล่าจุดเริ่มต้นให้ฟังหน่อยค่ะ ก่อนที่จะมาทำธุรกิจออนไลน์พี่ต้องรักทำอะไรมาบ้างคะ
เริ่มต้นเลยค่ะ เราทำงานประจำเนาะ เป็นพนักงานธนาคารเนี่ย 13 ปีเต็มเลยนะคะ ที่อยู่ในวัฏจักรของการนับเงินของคนอื่น แล้วทีเนี้ยวันหนึ่งค่ะ เหมือนที่เราเห็นเถ้าแก่ค่ะ เข้ามาฝากเงินธนาคาร แล้วก็แบบ เฮ้ย สักวันหนึ่งเนี่ย ฉันจะต้องเป็นเจ้าของกิจการ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เก็บเนาะ เก็บเงินจนเราถึงความพร้อมแล้ว เราอยากจะออกไปเปิดร้านกาแฟของตัวเอง ใช้เงินลงทุนเนี่ยในร้านกาแฟเนี่ย ตอนนั้นนะ4 ล้านกว่าบาท
แล้วร้านกาแฟเป็นยังไงคะทำแล้วรุ่งไหมคะ
ขายดีมากค่ะ รุ่งมาก เพราะว่าอย่าลืมว่าเราแบบลงทุนด้วยความที่แบบอยากจะให้มันเป็นร้านระดับต้นๆของจังหวัด เพราะเราเปิดในจังหวัดทางภาคใต้ จังหวัดปัตตานีนะคะ ความฝันหนึ่งเนี่ยที่ออกมาจากงานประจำอยากจะมีเวลาเป็นของตัวเองด้วย
อืม
อยากจะบริหารจัดการทุกอย่างด้วยตัวเอง ก็ได้ดังฝันเลยค่ะ ปรากฏว่าเป็นเองตั้งแต่ผู้บริหารยันพนักงาน
ชงกาแฟเสิร์ฟกาแฟ
เสิร์ฟ เป็นทุกอย่างเป็นบาริสต้าค่ะ
ค่ะ
เป็นหมดเลย
ก็ฟังดูเหมือนจะรุ่งนะคะ กิจการก็ดีลงทุน4ล้านกว่าบาทครบวงจรแล้วในร้านกาแฟ แล้วอะไรเป็นจุดเปลี่ยนให้มาทำออนไลน์ล่ะคะ
คือจังหวะหนึ่งเนี่ยพอทำไปเนี่ย พออยู่ในจังหวัดเนาะเรามีความรู้สึกว่าเออร้านข้างๆเริ่มเปิดขึ้นส่วนแบ่งตลาดเรามีค่ะพอจังหวะมาเจอช่วงวิกฤตโควิดเนี่ยทำให้ยอดขายเนี่ยมันก็พลิกนิดหน่อย
อืม
ทำให้เราอะอยากหาอะไรทำเพิ่ม
แล้วตอนนั้นมองหาอะไรเป็นอย่างแรกคะธุรกิจที่อยากจะทำ
อยากทำอะไรก็ได้เหมือนลงทุนแล้วออกแรงน้อยสุดเพราะว่าเราเหมือนกับแบบมีธุรกิจอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อยากจะเอาอะไรเพิ่มทำอะไรเพิ่มสักอย่างปรากฏว่าทำแล้วก็ไม่ work แต่มาเจอออนไลน์นี่แหละค่ะ ที่ทำให้เราสามารถเปลี่ยนชีวิตได้จริงๆลงทุนแค่ความรู้ค่ะ
ค่ะตอนนั้นสินค้าที่อยากจะนำมาขายบนออนไลน์คืออะไรกาแฟหรือเปล่าคะที่บอกยอดขายตกเอากาแฟมาขายบนออนไลน์ก็ดีนะคะเนี่ย
ไม่ได้ค่ะ คือตอนนั้นนะกาแฟมีความรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่สินค้าที่ตอบโจทย์หรอก
อื
เราก็เลยเอาสินค้าที่มันเป็นสินค้านวัตกรรมมาลองขาย
ม
ตอนแรกไม่คิดว่าจะขายได้ เพราะเป็นสินค้าที่เราไม่ได้ถนัด
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเราต้องมองว่าอย่าไปโฟกัสที่สินค้าก่อนอันดับแรก เราต้องมองว่าลูกค้าเราอ่ะจะเป็นใคร
ค่ะ
พอเราโพสต์ไปเนี่ยสินค้าที่เราขายเพิ่มรายได้ได้อย่างน่ามหัศจรรย์จริงๆค่ะ จากแซงเงินเดือนประจำที่เราเคยทำเราไม่เคยทำได้ ยอดขายเดือนเป็นล้านค่ะ
ค่ะ ลองโพสต์นี่มีความรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องออนไลน์ไหมคะหรือว่าเราลองผิดลองถูกเองเริ่มต้นใหม่เลยจากศูนย์
เริ่มต้นใหม่จากศูนย์เลยค่ะ ไม่มีความรู้ไม่มี skill เรื่องยิง ad แต่งภาพไม่เป็น แต่ได้รู้จักกับอาจารย์กุ๊กเนี่ย ก็เรียนตั้งแต่ basic เลยค่ะ ตั้งแต่ศูนย์เลยค่ะ จนถึง100ทุกอย่างเนี่ยคือเราเริ่มนับแบบ
อืม
เด็กอนุบาลหนึ่งอะค่ะ มานับกอไก่ใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะฟังถึงตรงนี้คุณผู้ชมน่าจะยังจำได้นะคะเมื่อสัปดาห์ก่อนที่เราได้พูดคุยกันแขกรับเชิญคืออาจารย์กุ๊กไม่กักท่านนั้นแหละค่ะที่เป็นผู้นำความสำเร็จมาสู่คุณต้องรักแล้วก็ลูกศิษย์อีกหลายๆคนทั่วประเทศไทยนะคะจากจุดเริ่มต้นของคนที่อยู่ในแพลตฟอร์มออฟไลน์มาตลอดก้าวเข้ามาทำออนไลน์แล้วก็ประสบความสำเร็จจริงเดี๋ยวคุยกับพี่ต้องรักต่อพี่ต้องรักคะแล้วพอเราเข้ามาทำออนไลน์อุปสรรคมีไหมคะช่วงแรกๆยอดขายมันขึ้นเลยตั้งแต่เดือนแรกจริงหรือเปล่าที่เขาจับเงินล้านกันตั้งแต่เดือนแรกๆมีจริงเหรอคะ
อุปสรรคเลยอันดับแรกคือเราอะยังไม่รู้จักสินค้าเราตอบลูกค้าไม่เป็นเพราะยิงไปวันแรกลูกค้าทักมา30คนปิดไม่ได้เลยค่ะ เพราะเราไม่มีความรู้เรื่องสินค้าแต่หลังจากที่เรารู้ว่าเฮ้ย ออนไลน์มันหาลูกค้าให้เราได้จริงๆเนาะหลังจากนั้นเรียนรู้เพิ่มค่ะ1เดือนผ่านไปค่ะทุกอย่างแบบเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือเลย
อืม
ทำให้เรามีรายได้จากตรงนี้มหาศาลมากค่ะ
อืม มาวันนี้ความสำเร็จเราระดับหนึ่งแล้วนะคะถ้าพูดกันด้วยยอดขายพูดกันด้วยลูกศิษย์ลูกหาของเราคือวันนี้พี่ต้องรักไม่ได้เป็นแค่คนขายของออนไลน์ธรรมดาอีกแล้วแต่ว่ามีลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากๆเลยที่พี่ส่งต่อความสำเร็จไปให้เขาด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราเริ่มจากการสอนคนรู้จักคนใกล้ตัวแล้ววันหนึ่งพอเราเหมือนกับแบบคล่องที่จะแบบถ่ายทอดปรากฏว่ามีคนมาตามเราอย่างเงี้ยเขาแบบอยากรู้นั่นรู้นี่เพิ่มเราเป็นผู้ให้ที่แบบไม่ได้หวังผลตอนแรกไม่ได้สอนแบบคิดเงินเลยนะคะสอนแบบ ช่วยมาเรียนหน่อยฉันอยากปล่อยของฉันมีของเยอะฉันเรียนมาเยอะคือ ไม่ได้เรียนเฉพาะกับอาจารย์กุ๊กเรียนทุกศาสตร์ทุกแบบสถาบัน
แสดงว่าเป็นคนชอบเรียนชอบการศึกษาอยู่แล้ว
ชอบค่ะชอบที่จะหาอะไรใหม่ๆเข้าตัวอย่างถ้าวันไหนไม่ได้เรียนเนี่ย search ใน Google เราเรียนได้ทุกวันค่ะ
ค่ะลูกศิษย์ลูกหาที่เข้ามาเรียน เราสอนอะไรเขาบ้างพี่ต้องรักพอจะบอกได้ไหมคะสักนิดนึงก็ยังดี
ตั้งแต่เริ่มเลยเนี่ยเราจะสอนตั้งแต่ทำให้เขารู้จักว่าสินค้าคุณเหมาะกับลูกค้ากลุ่มไหนการตกแต่งรูปภาพการหากลุ่มเป้าหมายแล้วก็การปิดการขายการเขียนคอนเทนต์ทุกอย่างค่ะเราสอนหมดเลยตอนนี้แพลตฟอร์มเราไม่ได้ระบุเฉพาะ
อืม
Facebook นะคะเราจะไป Google Ad นะคะ Line Ad นะคะแล้วก็ TikTok
ยังไม่มีสินค้าอะไรเลยอยู่ในมือ แต่อยากจะมาเรียนรู้ก่อนว่าวิธีการขายมันเป็นยังไงจะได้ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกลงทุนสต็อกของเยอะๆ มาเรียนได้ไหมคะ
เรียนได้ค่ะจริงๆแล้วยุคสต็อกของตอนนี้หมดไปแล้วนะคะเราไม่ควรจะมาแบกอะไรไว้กับตัวเราควรจะมีความรู้ไว้กับตัวเพราะว่าต่อให้วันหนึ่งเราโดนขโมยขึ้นบ้านเนี่ยไม่เหลือเงินสักบาทแต่ถ้าเรามีความรู้เราสามารถหาใหม่ได้นะคะ
ค่ะพี่ต้องรักแล้วมีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายถึงคุณผู้ชมทางบ้านไหมคะ โดยเฉพาะใครกำลังมองหาอยากจะหยิบจับทำธุรกิจออนไลน์เพื่อหาทางรอดในยุคโควิดแบบนี้ค่ะ
สำหรับใครที่ยังทำงานประจำอยู่นะคะก็ลองหาสิ่งที่ตัวเองถนัดดึงออกมานะคะแล้วก็ทำในโลกออนไลน์ได้ด้วยวิธีการ เอามาเสริมอะค่ะเสริมในสิ่งที่เราถนัดแล้วก็เอามาให้ความรู้กับคนนะคะส่วนเจ้าของกิจการหรือธุรกิจที่สนใจอยากจะเพิ่มช่องทางออนไลน์ก็ติดต่อเข้ามาที่เพจได้เลยค่ะ
คุณผู้ชมคะเพราะออนไลน์คือทางรอดไม่ใช่แค่ทางเลือกอีกต่อไปนะคะ วันนี้ทางรอดมาอยู่ตรงหน้าแล้ว อยู่ที่ว่าคุณผู้ชมมีความฝันแล้วกล้าที่จะลงมือทำหรือเปล่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรามีโค้ชค่ะ มีครู มีผู้ที่ประสบความสำเร็จแล้วคอยนำทางเราไปอย่างถูกทิศถูกทาง ไม่ต้องลองผิดลองถูกเองนะคะ สนใจก็มาลงเรียนได้ค่ะ เป็นคอร์สที่จะสอนคุณผู้ชมแบบจับมือทำธุรกิจออนไลน์เริ่มยังไง ไม่มีสินค้าก็มาเรียนได้นะคะจนกระทั่งคุณผู้ชมก้าวไปสู่ความสำเร็จ แบบที่พี่ต้องรักเป็น แบบที่อาจารย์กุ๊กแขกรับเชิญในสัปดาห์ที่แล้วของเราได้พูดคุยถ่ายทอดความสำเร็จสู่พี่ต้องรัก เป็นการส่งต่อความสำเร็จในยุคของโควิดออนไลน์แบบนี้นะคะ วันนี้ขอบคุณพี่ต้องรักที่มานั่งพูดคุยกันค่ะ